เครื่องโอเคนะครับเครื่องยังดีอยู่ สวัสดีครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดู รถสวยๆครับของยายขี้เหนียวป้าน้าผมเอง บอกฝากขาย นะครับคันนี้เป็นเครื่อง Jo8c นะครับรถ ของลูกสาวแกนั่นแหละพอดีเขา ไม่ได้ใช้มา2 ปีแล้วนะครับ มีปัญหากัน ก็จอดเอาไว้2 ปี นะครับสภาพก็ยังใหม่อยู่ผมก็บอกให้แกเนี่ยถ้าอยากจะขาย ให้มันดีๆดูดีหน่อยก็ไปใส่ผ้าใบ ข้างหน้าข้างหลังแกก็ไปใส่มาแล้วนะครับแต่บอกให้ใส่ตัวต่อกันชนข้างล่างแกก็ไม่ยอมใส่ ไอ้ตัวต่อข้างล่าง รถคันนี้ก็เป็นรถที่ใช้ ไม่เยอะนะใช้งานไม่ถามว่าหนักไหมไม่หนักหรอกเพราะว่าแกเป็นคนมีตังค์ แกก็ตั้งทีมรถหกล้อแกขึ้นมาก็มีลูกเขยคนละคัน นะครับแล้วก็ของแกคันหนึ่งเป็น3 คัน แล้วก็ซื้อแมคโครจากผมไปเจ้านีโม่เนาะถ้าใครเป็น FC ก็คงจะรู้ นะครับ เจ้านีโม่ไปแล้วก็ซื้อเทรลเลอร์จากผมไป นะครับ นี่นะครับเจ็ดซี รถคันนี้เดิมเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเป็นรถ ช่วงล่าง8น็อตนะครับ ตอนที่ผมไปซื้อเลยนะช่วงล่างเป็น8น็อตกระเทย นะครับเจ็ดซีมันจะมีซับข้างในยาวไปเลยจนสุด ยาวไปจนสุดเส้นเลยนะครับ นี่ครับมันเป็นซับไม่รู้ว่าซับอะไรแต่ซับยาวไปเลย ไอ้ที่ว่ามันเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยพองๆอย่างเงี้ยมันมาตั้งแต่ที่แรกเลยนะมันไม่ได้เป็นอยู่นี่นะ มันเป็นมาตั้งแต่ซื้อมา ไปดูรีวิวได้นะครับตอนที่ผมซื้อมาอู้หลายปีแล้วรถคันนี้ หลายปีมากแล้ว เช็ดสีข้างนอกก็สวยเหมือนเดิม สวยงามเหมือนเดิมครับ เครื่องยนต์เกียร์เกลือก็ดีเหมือนเดิมเกียร์ไม่มีหลุดไม่มีหอน เฟืองท้ายก็ไม่มีหลุดไม่มีหอนนะครับไม่มีแตกนะ ปลายท่อนี่ผมก็สั่งให้แกทำใหม่ ปกติมันจะออกตรงกลางนี่ ผมก็เลยสั่งให้มันออกข้างหลังให้ทำช่างเขาทำออกข้างหลัง ใส่ผ้าใบใหม่ใหม่เลยนะใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะผ้าใบอ่ะ ใส่โซ่ใหม่ เหล็กข้างมีหมดนะ ไอ้ระนงระแนงนะครับมีให้หมดเลย แต่ไม่ได้เอามาเนี่ยประเด็น รถจอดนานแล้วนะครับจอดมาตั้ง2 ปี 3 ปีแล้ว ตั้งแต่เขามีปัญหากันก็จอดมาเลย หลายคนบอกว่าเอ้ารถจะขายมีปัญหาตลอดเลยเอ้า ก็คนเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันมีปัญหาไหมล่ะ แกไม่มีคนขับอ่ะ แกก็มีแต่ลูกสาวนะ พอเขาไม่อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่มีคนขับก็จอดเอาไว้ทิ้งไว้เลย นะครับ ฝาท้ายก็นี่ครับตามนี้เลยลาย ตามแบบฉบับ นะ แต่ฝาข้างก็ยังดูดี ลายหนุมาน นะครับเช็ดทรงเช็ดซีล้อเลอะก็ดูดีครับ ยางก็พอใช้ได้ จะให้บอกว่ายังไงดีจะบอกว่า คือรถมันไม่ได้พร้อมขายหรอก แกไม่อยากขายหรอกไม่ใช่ว่าไม่พร้อมขายแกไม่ได้อยากขายหรอก แต่ลูกสาวก็บอกว่า มันเป็นปัญหาครอบครัวเนาะเขาก็บอกว่าไม่อยากจะเห็นรถคันนี้แล้วก็อยากจะขายไปซะ จอดไว้มันก็นานไปนานทีปีหนมันก็มีแต่ลดลงนะราคารถอ่ะ มีแต่ผมว่าถ้ารถดีๆปั๊มสายอย่างนี้ราคามันก็ยังอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนหรอกราคาก็ยังอยู่ ไอ้ที่ว่าราคารถร่วงหวบๆเลยก็น่าจะเป็นพวกคอมมันเร็ว แต่เป็นถ้าเป็นรถปั๊มสายก็ น่าจะยังอยู่ราคายังได้อยู่ เพราะว่าเขายังหากันอยู่นะครับ เดี๋ยวพาดูภายใน นี่นะครับภายใน รีวิวแบบบ้านๆอย่างนี้แหละ ไม่ได้เก่งกาจมาจากไหนหรอกรีวิวแบบ เท่าที่ตัวเองมีความรู้นี่แหละนะครับ ยังอยู่เดิมๆนะครับยังสภาพดี ไม่เคยถอดพวกกรพวกอะไรก็ไม่เคยถอดเดิมๆเลย คือ ใจก็ไม่อยากขายหรอก มีเบาะขาดตรงนี้ นะ ไม่ได้อยากขายหรอกแต่ว่ามันจำใจต้องขายเอาดำลงซะ ผมก็ว่าอยากจะซื้อไว้นะ แต่ทุนมันสูงผมไม่มีทุนแล้วทุนผมไปกองอยู่นู่น ไอหัวเหลืองๆนู่น ไอ้นี่ก็เก็บไว้ใช้ซะทุนก็มากองอยู่นี่ซะ 1.5 ล้าน คันนี้ก็ ทำหมดไป600,000 กว่า2 ล้าน เงินโอ้โหเงินค้าขายผมมากองอยู่กับรถเนี่ย ทำไงได้เนาะรถมันก็ต้องใช้เนาะ นะครับ ติดง่ายนะ แอร์ก็ดิจิตอล แต่กดอะไรไม่ค่อยได้หรอก เดี๋ยวจะให้ช่างทำให้ช่างดูให้วันนี้แหละ ว่ามันเป็นอะไรมันถึงกดไม่ได้เนี่ยพัดลมมันขึ้นสุดเลย ใครไปล็อกอะไรมันไว้เนี่ย กดลดพัดลมก็ไม่ได้ แต่แอร์เย็น แอร์เย็นดี ภายใน เดิมๆเลย นะครับไฟก็ออกอยู่นะ ไฟก็มีอยู่แต่กระจกพับไม่ได้นะมันติดหมวก สวิตช์ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ ไม่มีใครอยากจะขายรถที่ตัวเองซื้อมาหรอกนอกจากว่ามันจะมีปัญหาจริงๆ แต่ไม่ดังนี่นะ เดี๋ยวให้นี่ช่างไฟเขากำลังทำอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูให้ แต่ ไม่ดังไฟลงไฟเลี้ยวล่ะออก น้ำฝนล่ะ ทำงานอยู่โอเค ก็ถือว่าสมบูรณ์นะ ไม่ได้ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไรแอร์นี่หนาวเลยเนี่ย ดับเครื่องไว้ก่อน นี่นะครับ ต้องบอกให้แกเอาไปล้างนะถึงจะเอาไปอ่ะ บอกว่าเอาไปล้างรถขายจะไม่ล้างได้ยังไงต้องเอาไปล้างสิ จะไม่ล้างไม่อะไรนะครับ พวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวพาลงไปชมเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ Jo8c 210 แรงม้าครับ ปั๊มสาย ยูโรโฟหายากนะครับตอนนี้ ถ้าใหม่กว่านี้ก็เป็น Euro Five ครับถ้า Euro Five เนี่ย ท่อไอดีนี่จะไปสองอัน ไปเข้านู่นอันหนึ่ง ก็คือไอดี คล้ายๆกับมันจะแบ่งฝั่งนี้3ฝั่งนี้3ไปเลยแล้วก็ไปเข้ากอง Euro Five ตอนนั้นจะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับตอนนั้น จะ แปลง กลับมาเป็นตูดแบบธรรมดานะครับ Euro Five เครื่องใหม่เครื่องดีคันนี้ เชสซีสวยทั้งลำ ดูใต้หัว ใต้หัว เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนั้น Jo8c โอ้วันที่ไปเอามานี่สวยมากเลยรถคันนี้ มันสดนะครับสดมาก ถ้าเจอคนรักษาดีๆล้างดีๆนะครับก็กลับมาใหม่ได้เหมือนรถใหม่เลยนะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ รถคันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันครับ โอ้โหติดง่ายมาก เดี๋ยวไปดึงตัววัดน้ำมัน ฝั่งนู้น เครื่องโอเคนะครับเครื่องยังดีอยู่ อันนี้สีนะเนี่ยสี พ่นสี โอเคครับ ไป พอดีเลยเต้กำลังพ่นสีเก็บช่วงล่างคันนั้นจะให้พ่น ล้อรถคันนี้ด้วย ทีแรก เสียต้นเนาะลูกเขยยายขี้เหนียวบอกว่าเกียร์รถคันนี้มันเข้ายากมันจะไม่เข้ายากได้ยังไงลมรั่วก็ไม่พากันดูเนาะ ลมมันไม่เต็มปอนเนาะ พอลมมันไม่เต็มปอนมันก็ เข้าเกียร์ยากเพราะว่าเกียร์พวกนี้มันเป็น power shift มันต้องใช้ลมในการเข้านะครับ ไป น้ำมันไม่รู้ว่ามีไม่มีนะน้ำมันอ่ะ ไป ไม่ลองไกลนะกลัวน้ำมันหมด เกียร์6ครับไป ควันไม่มีนะ โอเคกลับเลยดีกว่ากลัวน้ำมันหมดไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าน้ำมันหมดมันจะซวย วนได้เลยนะครับฮีโน่ดูดิสุดยอดเลยอ่ะ แคบๆก็วนได้นะ โอ้คาร์ดกระโดดมากเลย ไม่ได้ขับนาน ดูนะ วัดลงวัดรอบขึ้นหมดนะครับความเร็วขึ้นหมดนะ เกียร์ความร้อนขึ้น แต่น้ำมันเนี่ยน่าจะไม่มี เกียร์6 โอเค ใครที่อยากจะเดินทางมาดูก็นี่นะครับอยากจะให้มั่นใจ ว่ารีวิวให้ดูการวิ่ง นะไม่ใช่ว่าเอ้ยหลอกกันมาดูรถวิ่งไม่ได้ขับไม่ได้หลอกมาดูรถนั่นนี่นู่น โอ้ยไม่ใช่ผมหรอกอย่างนั้นน่ะ สำหรับ ผมอ่ะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานครับ ตัวผมนะผมคิดอย่างนี้เลยคติประจำใจเลย ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานถ้าคุณจะกินแค่ คุณหลอกเขามาซื้อรถเนี่ยคุณก็จะอยู่ได้แค่นั้นนะครับ จะบอกว่าเฮ้ยทำไมผมอยากขายรถเหมือนท๊อปแท๊ปแต่ทำไมผมขายไม่ได้เลย เอา ดูดิถ่ายรูป เวลาให้เขามาดูรถถ่ายเอาแต่ตรงที่มัน สวยๆตรงที่มีตำหนิไม่ยอมถ่าย การที่จริงใจกับลูกค้าเนี่ยตรงไหนมันดีไม่ดีบอกเขาไปเลย เขาคนที่เขารับได้เขาก็จะมาเอง คนที่เขารับไม่ได้เขาก็ไม่มาอย่างผมเนี่ยผมรีวิวเลยตรงนั้นตรงนี้ คนที่เขารับได้เนี่ย ไม่เกี่ยวเขามีเงินแค่นี้เขาจะซื้อเอาแค่นี้ นะ เขาต้องการรถประมาณนี้ราคาเท่านี้ นะครับไม่ใช่ว่า ตรงนี้สวยนะครับตรงนี้สวยนะครับตรงนั้นสวยนะครับแต่ตรงที่เหล่ไม่พาไปดู นะ เช็ดสีแตกก็คือแตกหักก็คือหักผุก็คือผุ นะครับมันถึงจะไม่ได้หลอกลวงกันมันจะอยู่ได้นานๆ การเป็นพ่อค้านะอย่าให้สอนกันเลยนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าใครเป็นพ่อค้าก็ต้องมีพื้นฐานอยู่แล้ว โอเคครับเดี๋ยวจะให้เต้พ่นสีดำใส่ล้อสักหน่อย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ นี่พ่นสีล้อหน่อยล้างดีแล้ว ขี้เหร่เหลือเกิน ล้อน้ำพ่นแล้ว มีสีดำอยู่แล้ว เนี่ยก็พ่นเหมือนเดิมแหละพ่นไปซะ ให้มันดูดี โอเค